สวัสดีจ้า ยิ่งลักษณ์ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีวัน songkran ทุกผู้ทุกคน ขอให้มีความสุขเด้อ เที่ยวมวลมวลแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้สนุกทุกคนค่ะ จากสาวกาฬสินธุ์เมื่อนี้ สวัสดีค่ะน้องปุ้ย สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีมงคลชัยรักลูกสาวเหมือนกัน มิเชล ส้มหวาน หมอก เจเนตสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาแต่เช้า พาคนสวยมากินก๋วยเตี๋ยว Hello everyone นาตาชา
โอ้ยอิจฉา
อันนี้จะกินอย่างวะตี
แห้ง
นี่
แห้งคือมีน้ำวะ
นี่
จากว่าเผ็ดบ่ค่อย
แม่นแห้งหรือน้ำนี่
กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แห้งคือน้ำแม่สั่งแห้งได้น้ำ
คุณยายวรนาถพระดา มิเชลนัทสวัสดีค่ะ สวัสดี สาวสารคามคนสวย น้องไก่รัคนาพิสมัย สวัสดีค่ะ คุณอ้อย สวัสดีนะคะน้องปุ้ย น้องปุ้ยสมาร์ทก็เข้ามาพี่ไม่ได้ทักทาย วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวร้านคนสวยขาประจำ
โอ้ยลูกค้าสวยว่ะ
สวัสดีค่ะ นาตาชามาจากเมื่อวานนี้นะไปรับนาตาชามาสวัสดีค่ะกะลูก สวัสดีค่ะ นาตาชาอยากกินก๋วยเตี๋ยว ของโปรดนาตาชา อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเยอะๆเขาบอก
เออซาน้ำ
อันนี้เป็นพี่ปุ้ม สวัสดีค่ะกับลูก อันนี้เป็นลูกสาวคนโต อันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก แม่เล็กสวัสดีค่ะ แม่เล็กสวัสดี หลานสาวมาแล้ว หลานสาวมาแล้วทั้งสองคน กินไปเลย
เปิดยากหลายมันตันก็ได้
ไง พากันมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ พิกัดอยู่ตรง ปั๊มน้ำมันหัวนาคำทางรถวิ่งเยอะๆนี่แหละ รถสี่เลนวิ่งเนี่ย เย็นเย็นรถหลายๆ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี มา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ โอ้ วัดแดดวัดแดดอ่ะปรุงก่อนน้ำปลาค่ะ เราต้องคอยระวังเพราะว่ามัน ฝุ่นพริกป่น มาได้ค่ะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันใส่หน่อยๆพริกป่น ใส่นิด ขอน้ำส้มหน่อย ขอน้ำส้มหน่อย น้ำส้มเราก็ใส่ ไม่เยอะใส่สัก2 ช้อนครึ่ง น้ำตาล มาค่ะทานข้าวเช้าด้วยกันก๋วยเตี๋ยว น้ำตาลนี่หนักหน่อย เนาะ ชอบหวาน โอเคจวด เอ้ยเป็นหวัดแดด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำตก แซ่บแซ่บ เป็นหวัดค่ะมาค่ะสวัสดีปีใหม่เชียงใหม่เจ้าสวัสดีปีใหม่ ลูกสาวทั้งคู่สวยมากขอบคุณค่ะ แม่เล็กหายดีนะคะเจอลูกสาวดีใจแม่เล็กก็เดินทางปลอดภัยนะขึ้นเครื่องเดินทางปลอดภัยค่ะเที่ยวให้สนุกนะคะแม่เล็กกับลูกหมอ เที่ยวให้สนุกเอาปลา เอาทูน่าญี่ปุ่นมาฝากด้วย
ใกล้จะเป็นรจนาแล้ว
มาทีไรให้กินแต่ของหวานของแถม น่ารักมาก เงาะกระป๋องแช่เย็นน้ำแข็ง มาค่ะมา ถึงบ้านโอ้ถึงบ้านเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ
ฮะ
ปรับตัวทันแล้วล่ะแต่ก็ร้อน
สวนกันมันเข้าไปในบ้าน
เออเป็นวัดค่ะวัดแดด วัดแอร์ มาเด้อค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อย เอาไล่สดก็เป็นยัง ไม่
โทรศัพท์ห้าง
บ่แมนมันถือกอย่างบ่ลูกมาเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณขอให้มีความสุขทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะเด้อ เที่ยว songkran ม่วนๆค่ะขับรถปลอดภัยทุกคนด้วยค่ะเด้อ นาตาลีไม่ได้บ้านด้วยค่ะ นาตาลีอยู่กับพ่อเขา พ่อเขาเอา holiday 2 อาทิตย์ ลูกสาวคนหนึ่งอยู่กรุงเทพค่ะ อีกคนหนึ่งอยู่เซี่ยงไฮ้จะบินมาพร้อมกันหาแม่เมื่อวาน อากาศร้อนมาก ขอบคุณค่ะ น้องนาตาชาอยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยมาจัดให้ ขอบคุณค่ะ โทรหากันมือละหารอบจากบูโน่กับลูก อุ้ย อันใส่สอยทองระวังตี้แมนบอกขอบคุณหลายๆจ้ะกะที่ปิดไว้ละจ้ะมันฮ้อนตอนนี้ อะไร
กินมาละ
ไอ้ชาเขาลองกินมะระดูไหนไปสัมภาษณ์ เป็นอะไร
ขม
ผมอะไรลูก
มะระไง
ไหนใช้กันเลยวัฒตุเก นาตาชาเขากินมะระ <laughs> พี่ปุ้มเขากินได้ใช่ไหม พี่ปุ้มเขาชอบมะระ
กินได้
กินลูกกินไม่ต้องมองแม่ กินให้มันน่าอร่อยหน่อย กระฉับกระเฉง ขอบคุณค่ะ Where is Bruno? Bruno in Switzerland. He not coming. We just come 2 weeks in Thailand. Natasha go to Shanghai 16. Meet my old daughter. Them go together 16
To Bangkok.
To Bangkok, yes, and then you go Shanghai. นาตาชากลับวันที่16กับพี่สาวเขาแล้วก็ ขึ้นเครื่องวันที่16ตอนกลางคืน กินมาไล่สิลูก เพื่อนตื่นยังฉันได้เข้าไปหาอยู่ยากๆเพื่อน จะเฝ้าเด้อเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นน้ำอยู่ ลูกสาวสองคนเลยพี่จิ๋วแมนค่ะลูกสาวสองคนเลยค่ะอันนี้เป็นคนใหญ่ อันนี้เป็นลูกคนไทยแท้อันนี้เป็นลูกครึ่ง ค่ะลูกสาวสองคนเลยค่ะ นาตาชาเขาชอบกินอาหารไทย ชอบอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยเผ็ดไหมน่ะอุ้ยท่าทางจะเผ็ด
เผ็ดนิดหน่อย
ปรุงแบบคนไทยเลยค่ะเผ็ดเผ็ด นางชอบ และนายหิวกินอะไร
เขียว
อันนี้ผู้ติดตามขับซาเล้ง
คนขับรถ
คนขับรถ <laughs> เวรกับท่านผู้ชาย <laughs> เพิ่มน้ำหนาพักไปขับรถเป็นไร <laughs> เอ้ยมาพี่น้องเป็นวัดแอร์ที่ไหนวะ แซ่บ คนกำลังขึ้นบ้านจ้ะคนกำลังลังขึ้นบ้าน เมื่อวานนี้เขาไปรับนัตชากับพี่ปุ้มขอนแก่นรถติดขอนแก่นอู้ รถติดหลายๆสวัสดีค่ะคิดถึงจังเลยขอบคุณค่ะ นาตาชาลูกครึ่งสวิตจ้ะ พรุ่งนี้เจอกันเด้อแฟนคลับ มาเด้อพวกอื่นเทียดกับเขาเลี้ยง ว่าเหรอ Hello from Caroline. Hello. Noodle soup. พูดเลยนะ มีเพลงฟังน้ำเดียพี่น้องโอ้ยฝันละเมอเพ้อพก เงือดไหล กะโม หลานมาแล้วหลานสองคนมาแล้วกินก๋วยเตี๋ยวกรุ๊บอยู่ กะโม ยะ อ่ะโอเคเอาน้ำซุปให้หลานอีกนะอยากซดน้ำมาสั้น ไปขอน้ำซุปกับเป็นฝรั่ง ระวังร้อนนะลูก เพิ่นจะกินน้ำซุปหลายๆ เออร้อนหลายพี่น้องเลย ตอนเช้านี่ยักโมงนี่ อู้10 โมงหนึ่งคือฮ้อนค่ะใช่วะ จะถามว่าร้อนไหมเมืองไทยไม่ อืม
กินบ่หมด
น้องกาญจนา ไปเอาตังมาใส่ ต่อยอดแล้วนะคะเอาบุญรับบุญด้วยค่ะ อนุโมทนากับน้อง กาญจนามิเชลค่ะ มาต่อยอดกับเรานะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยเด้อน้อง สาธุ มีลูกสาวสามสาว เออ อืม
ไม่หลายหลายกินกับบ่หมด นี่เป็นบ่แซ่บบ่
อร่อยไหมทีเนี้ย
แซ่บ
นะ <laughs> นาตาชาบอกแซ่บ ขอบคุณค่ะลูกสาวสวยมากขอบคุณค่ะ คิดถึงบูโน่กับนาตาลี ขอบคุณค่ะ กินไม่พูดไม่จา อันนี้ว่ากินช้าแล้วนะ อันนี้ว่ากินช้าแล้วเจอคนนี้ไปเดี๋ยวหนาว
อะไร
ยิ่งกระเต่าอีก ไม่ได้แม่สักคน ไม่ได้แม่สักคนร้อนกับหนาวอันใดดีเนาะ ต้องหนาวสิคะ <laughs> พูดอะไร นาตาลีเป็นลูกแท้ๆของพี่จิ๋วเลยเหรอคะลูกทั้งสามคนค่ะอันนี้เป็นลูกสาวคนโตของพี่ อันนี้ก็เป็นลูกสาวคนกลางนาตาชา นาตาลีก็เป็นลูกของบูโน่กับพี่คนสุดท้อง สามสาวสามนามสกุลค่ะ พูด ง่ายก็คือ สามสาวสามพ่อนะคะเนาะมันกะชีวิต มันก็ ดำเนินต่อไปเนาะ ผัวหนึ่งไม่ผัวหนึ่งก็มี <laughs> บ่ว่าดอกบ่เว้าลูกไม่เว้า
คือหาว่าผักมัน
เพิ่นถาม เพราะว่าดอก นาตาชามันชอบกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวใครอยากได้เสื้อแฟนคลับหลัง songkran ติดต่อ พกามาศเข้ามา อะไรลูก ตกใจ
โอ้ยเออมันมาอย่างเหือ เคมาแล้วบ่
ขอบคุณค่ะ ฮ้อน
กัง ไอ้บด
มีของหวานด้วย เฮ้ยเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ขอนแก่นมุกดา นี่ เงาะ อันนี้กินหรอกลูก แตงไทย
ฮะ
ขับรถดีๆเด้อ
กังกังกัง
น้องกาญจนาพี่อนุโมทนาบุญให้น้องแล้วนะ รับบุญด้วย สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะน้องสาธุ
เออจะไปกระสินกัน เดี๋ยวค่อยเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ คำเดียว ไม่หมด เออ ก็ตอบแล้วว่าไม่หมด
ไม่เป็นไร
เออเออ
เดี๋ยว
เออ กูก็ไปโลดอีบุ้งก็ไปอยู่กูบ่ไปไปยัง
ห้อง
บุ้งมันก็หูจักหมดกว่ากูมันบอก ไปโลด แต่แค่มาถามซื่อ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ของน้องแดง ทำไมน้องแดง เขาถามว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้สู้ฝีมือพี่ติ๋วได้หรือเปล่า
โอ้โห <laughs> ต้องมาลองค่ะ
ต้องมาลองน้องแดงบอกอร่อยค่ะอร่อย พิกัดอยู่แถว ตะวันก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ทางเข้า
ฉันยืนยันตลาดขอนแก่นกาฬสินธุ์ค่ะทางผ่าน
ทางผ่านเข้าเขตหัวนาคำ
เดี๋ยวก็ลอยคนก็หล่อ
บ้านหัวนาคำแต่เขตกาฬสินธุ์ค่ะหมู่บ้านแรกของเขตกาฬสินธุ์จะเป็นปั๊มน้ำมันของคุณอ้อย เป็นปั๊มน้ำมันนี่ค่ะ ปั๊มน้ำมันดีเซลเนี่ยแล้วก็มี car care ของหลาน ใครจะล้างรถมาได้ค่ะ สองสาวกินกันใหญ่เลย ขอบคุณค่ะสวยทั้งบ้านพ่อบ้าน พ่อลูกอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อะไร ฮะ ฮะ ถัง ถังงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัดงัดตั้งงัดตั้งงัดตั้งงัด ตาชาก็ชอบสัตว์ นาตาชาก็ชอบสัตว์ทุกชนิด โอเคค่ะซัก bye bye everyone for next clip you
Bye bye. See you next time.
yes พี่ปุ้มสวัสดีค่ะกับทุกคนขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูเราเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็จะอำลาท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันค่ะพรุ่งนี้จะไลฟ์สดแฟนคลับมาเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะจ๊ะชาบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย